สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะเป็น 30 สำนวนภาษาอังกฤษสุดปังที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
สำนวนคือถ้อยคำหรือกลุ่มคำนะคะ ที่ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ จะเป็นในเชิงความหมายแฝงนะคะ ต้องแปลอีกรอบหนึ่ง
สำนวนแรก break a leg break a leg ขอให้โชคดีนะ อย่างที่บอกค่ะ สำนวนจะไม่ได้แปลตรงตัวนะคะ ถ้าแปลตรงตัวประโยคนี้จะแปลว่า ขาหักนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสำนวนที่แปลว่า ขอให้โชคดีนะ เอาไว้อวยพรค่ะ Hold your horses. Hold your horses. รอก่อน ใจเย็น แป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ ก็คือแบบดึงม้าเธอไว้ ดึงม้าเธอไว้ อย่าใจร้อนนะคะ Hold your horses. Kick the bucket. Kick the bucket. ตายนะคะ สำนวนนี้แปลว่าตาย bucket แปลว่ากระป๋องกระแป๋งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังฝรั่งนะคะ หนังฝรั่งย้อนยุคนะคะ มันจะมีการประหารกันแบบที่แขวนคอนะคะ ตอนที่แขวนคอเนี่ย ตอนที่เอาเชือกใส่ไว้ในคอนะคะ เขาจะให้คนที่จะโดนแขวนคอนั้นเหยียบนะคะ กระแป๋งไว้นะคะ แล้วก็ตอนที่แขวนก็ kick the bucket นะคะ ก็คือเตะกระป๋องกระแป๋งอันนั้นไป ก็จะเป็นการแขวนคอนักโทษคนนั้นนะคะ A piece of cake. A piece of cake. ง่ายๆ หมูหมูนะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าเค้ก1ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็คือแบบง่ายๆ เค้กตัดแล้วกินกันแบบง่ายๆ ง่ายๆ หมูหมู A piece of cake. Ask after. Ask after. การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบค่ะ Be my guest. Be my guest. ตามสบายไม่ต้องเกรงใจ มาเป็นแขกของฉันนะคะ ถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่า เป็นแขกของฉัน แต่เป็นสำนวนที่บอกว่าตามสบายไม่ต้องเกรงใจนั่งตรงไหนกินอะไรหยิบได้เลยจ้า Break a promise. Break a promise. ผิดสัญญา Break คือการแตกหัก promise ก็คือสัญญาค่ะ Break a promise.
Come out of the closet. Come out of the closet. เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ออกมาจากตู้เสื้อผ้านะคะ ประโยคนี้แปลตรงตัวว่าออกมาจากตู้เสื้อผ้า แต่ถ้าแปลเป็นสำนวนไทย เป็นภาษาไทยก็จะแปลว่า การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง Don't get me wrong. Don't get me wrong. อย่าเข้าใจฉันผิด Every now and then. Every now and then. เป็นครั้งคราวไป Good for nothing. Good for nothing. ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่เอาไหนนะคะ ถ้าพูดถึงคนเป็นคนไม่เอาถ่านนะคะ Good for nothing ไม่มีอะไรดีเลย Hit the books. Hit the books. อ่านหนังสืออย่างหนักเลย การติวเข้มนะคะ In no time. In no time. ในเวลาไม่นาน ในเวลารวดเร็วนะคะ Keep an eye on. Keep an eye on. เฝ้าจับตาดู Keep an eye on. Out of the blue. Out of the blue. ไม่บอกล่วงหน้า ไม่คาดคิดมาก่อน Jump the gun. Jump the gun. ทำอะไรก่อนเวลาอันควร Break the ice. Break the ice. การละลายพฤติกรรมนะคะ เหมือนการรับน้องนะคะ ไปในที่ทำงานใหม่เขาก็จะมีวิธีการละลายพฤติกรรมนะคะ เพื่อทำงานร่วมกันเนาะ Break the ice. Get the picture. Get the picture. ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่าได้รับภาพนะคะ แต่สำนวนนี้แปลว่าเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด Gut feeling. Gut feeling. มีลางสังหรณ์ ฉันมีเซนส์ว่าฉันสังหรณ์ใจว่านะคะ Gut feeling. Go with the flow. Go with the flow. ตามน้ำตีเนียนไปนะคะ Down the drain. Down the drain. เปล่าประโยชน์ ตรงกับสำนวนไทยก็คือแบบการแบบทำอะไรที่แบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะ Down the drain. Bite off more than you can chew. Bite off more than you can chew. ทำอะไรเกินตัว Bite แปลว่า กัดนะคะ More than แปลว่ามากกว่า You can chew ก็คือมากกว่าที่คุณเคี้ยวได้นะคะ คือแบบกินคำใหญ่คำโตจนแบบเคี้ยวไม่ได้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวนะ เป็นสำนวนเนาะ ก็คือทำอะไรเกินตัว Learn the ropes. Learn the ropes. เรียนรู้งานใหม่ๆนะคะ It rings a bell. It rings a bell. คุ้นๆเหมือนเคยได้ยิน Rings a bell ก็คือการเคาะระฆังนะคะ เอ๊ะ มันเหมือนเคยได้ยินมาก่อนนะคะ Bear in mind. Bear in mind. จำไว้ จำใส่ใจไว้ Mind แปลว่าใจค่ะ In hot water. In hot water. ตกที่นั่งลำบาก Hot water แปลว่าน้ำร้อนนะคะ In hot water ก็คืออยู่ในน้ำร้อน สำนวนนี้แปลว่า ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก Get a grip. Get a grip. ตั้งสติ Keep posted. Keep posted. คอยส่งข่าวคราวหากัน คอยอัปเดตข่าวคราวให้กันนะคะ Up in the air. Up in the air. ยังไม่แน่ใจ มันอยู่ในอากาศอะยังไม่แน่ใจจับต้องอะไรไม่ได้เลย Twist arm. Twist arm. การบังคับขืนใจ การมัดมือชกนะคะ ทำให้เขาแบบต้องทำให้เราโดยแบบไม่ได้เต็มใจปฏิเสธไม่ได้ มัดมือชก Twist arm. Twist arm ก็คือเหมือนการบิดแขนนะคะ Feel at home. Feel at home. รู้สึกสบายใจนะคะ เหมือนอยู่บ้านเลยอะ Feel at home.
โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะ 30 สำนวนนะคะ ที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ หากเราไปคลุกคลีหรือดูหนังฝรั่งนะคะ สำนวนเหล่านี้นะคะ เราจะได้พบได้ฟังกันนะคะ ก็คำไหนที่ยังไม่ได้ก็จดลงในสมุดนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ก็ subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ หรือไปกดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์ไปลงไว้ในนั้นนะคะ ตามมาจดได้ในเพจเลยนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.